คืออะไร อ่ะ โอ้ใครพ่อ พ่อกบอมให้หน่อย กบใช้ชั่ว เลย
หนูบอกพ่อหน่อยเร็ว พ่อกินนมจะอ้วกแล้วอุ้มหน่อย
พ่อกบอุ้มหน่อย อุ้มหน่อย กินนมอก หมดแล้ว
อืม
กินหมดแล้ว
อืมเหรอลูก
อุ้มหน่อย
อืม น่ารักพ่อก่อนเนาะ
จะก็ เราไหม
อ๋อพ่อขี้เมา
พ่อกบใจกลมไหม
ตัดสิลูกตอนเย็นพ่อจะตัด ดาตัดให้หน่อยนะ ได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
พ่อกบอุ้มหน่อย
อุ้มทำอะไรลูก
อุ้ม
เออ
หาอะไร
ยายไม่ไปตลาดแล้ว
อะไร
อืม
ยังไงเหรอ
ไปตลาดแล้วลูก
เราทำ
อืม
ไม่ได้ใช้กับเราแล้ว
อืม
รู้ ต้องไถ
รถไถอยู่ไหนลูก
ไม่มี
ไม่มี
จะหาได้
จะโฮมอยู่ไหนอะ
อยู่ทุ่งนาเราดูต้นไถ
อืมดูรถไถ อ่าทำไมไม่ไปดูล่ะ
ตาดา ตาดา
กลัว
กลัว
กลัวรถไถไม่รู้อยู่ ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ฮัลโหลใคร ใครหญิงนะ
อืม
ตื้อ
ใครดื้อ
เจ้าหญิง
หืม
เจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิงเขาเนี่ย ก็บักก็บักก็บักแก บักก็ บักก็บักก็บัก ชี สอง ชี ใหญ่ พ่อ ฮาพกบตัวใหญ่มาก คิ้ว
อืม
คิ้วตา
อืมอืม
จมูก
จ้า
หน้ากาก
อืม
แก้มชีแก้ม
อืม จ้า
นึกคอ
อืม ชิน
ฮา
ชิน
ชินหน้า
อืม
ชิน ชินทอง
อืม
ของ บอกก็ทำอะไร บอกกับอมให้โดน น้ำไม่เจอ บอกกับอม
อืม
บอกกับอม อมให้หน่อย บอกกับอมให้
มามามา มามาอุ้มนอนได้แล้วมา อืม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  นอนลง อืม ไม่เอาแมวไม่เล่นนะ อืม
ที่
อืม
ก็ไม่
อืม อืม
ทำงานกับ เพื่อนกัน
พ่อจะไปทำงานแล้วเนี่ย
ก็ไปทำงานไหม
ไป เอาไม่ไปก็ไม่ไป
ก็ไปไหน
ไปทำงาน
ฮะ
เอาให้ไปไหม เอา ให้พ่ออยู่ใคร
กับดา
กับดา
บอกพ่อเดินไหน
ทำอะไรอยู่กับดา
นอน
หืม
นะ ผ้าห่มอ่ะ
นอนดา นอนดาก็ลงมานอนสิลูก
เป็นหนึ่ง เขาก็ไปทำยาว เหมือนดาดาแล้ว เขาก็เจอ ผมยาวๆไว้
หืม
เขาก็เกิดผมยาวอีกไหม
พ่อจะตัดอยู่ตอนเย็น
ก็พ่อก็ ไหม
จะดาจะตัดไหม
กลัว
กลัวอะไรลูก
กลัวเสียงป้า
กลัวเสียงพ่อ กลัวทำไม
นอนกับแม่ บอกก็ไป
ดูซิจะบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วยังไม่นอน
ให้เจ้ากากา นะ ของพ่อนะ หนึ่งสอง สองอันนะ สอง สองอันนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ดแปด เก้าสิบ มาซื้อไก่เค็มสีเดอร์ ให้รายการกินสีส้ม เขาก็ กินน้ำตาลนะ